สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ จ้าวันนี้มาทักทายตอนสายๆนะจ๊ะ สาวญ้อสิไปอีกแล้วเดินทางอีกแล้วพี่น้อง จะเดินทางไปหนองจิเต่าจ้า วันนี้สิพากันไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพื่อนบ่สบายเนาะกับสาวญ้อเตรียมของฝากก็มีนี่เอ่ออันนี้มะม่วงดองม่วงดองนะจ๊ะมีแต่มีแต่แนวเจ็บท้องพี่น้องมานี่อันนี้มะค้อพี่น้องนี่อันนี้เมนูเด็ดพี่น้องนี่หอยบิดพี่น้องหอยบิดจะพากันไปแกงเที่ยงอยู่หนองจีเต่านะคะกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็สิพากันไปเยี่ยมญาติพี่น้องเพิ่นบ่สบายตัดก้นหอยหอยบิดพี่น้องจะแกงหอยบิดกินเที่ยงให้อันชาวแก๊สตัดก้นหอยสิเป็นอยู่บอกคะเบิ่งเนาะหอยบิดเฮาพี่น้องเบิ่งหอยบิดเฮาผู้หน่วยหน่วยใหญ่อยู่เด้อเนาะ
ใครบ่เคยกินนี่เด้ติ
เออ เบิ่งเนาะคือแนวจ้อยเนาะอาแก๊สเนาะ
เยอะเนาะเฮ้ย
เลือกอยู่จากในผู้เนาะแนวจ้อยแท้เนี่ยนี่เขาเรียกหอยบิดเนาะพี่น้องเนาะเอ
โตมันโตมันเยอะมันโอนอยู่คือสิไข่อยู่
อ แม่นบ่
อืม
นี่หอยบิด
อืม
ชุดใหญ่เท่านี้บ่เฮ้อ
โยจักแล้ว
ชุดใหญ่เท่านี้แหละเนาะ นี่นี่นี่ป้านไว้นี่ใหญ่หอยบิดพี่น้องหอยบิดล้างจากสักน้ำนี่เพื่อสีขาว
นี่นี่นี่เฮาว่ามัน
มันยังยังดำอยู่นะผู้ผู้
มันเยอะสุดสำนี่
ผู้ผู้
มันเยอะ
ยังรวยรวยออกเต็กอยู่ในปะปอนเนี่ย
ไอ้
ที่เราหน่วยเยอะสุดฮะ
โยมันก็สิซ้ำนี่นะหนูเยอะสุดนี่
อืม เนาะมีเยอะไปกว่านี้แล้วมั้ง
เยอะสุดแหละ อืม
เอา
นุ่งดูเดี๋ยวจะเอา
ผู้สิเอาสันมันตัดละไทยนะก็ดีเมื่อวานนี้อู้กับปูมันนี้แกงหอยบิด
เอ้านั่นนี่ก็จะเอาบ่เฮ้ย
เออเอาโลดเอามาละเออ
เขาละเก็บเอาหมดกูอันเนาะ
จูบเอามดอ่ะ
นี่เฮ้ยมันแพร่พันธุ์น่ะเนาะ
เฮาขังไว้หึงบ่มันก็เลยจ้อยบ่ฮะ
เดี๋ยวจักมือแล้ว
เราเอามาวันวันพุธอืมเราเอามาขายเฮอวันพุธ
อืม
พฤหัสศุกร์พุธพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันเป็นสองคุณบ่
กิโลนึงบ่อันนี้ อ่า
อืมเขาเขาเฮ็ดถุงละถุงละสี่สิบ
อืม
อืมอืมไปตัดซอยเดียวก่อนบ่ได้กินง่ายได้แนวนี้พี่น้อง <laughs> ไปสาวยอดไปตัดก้นหอยซอยจับแก๊สก่อนเด้อแล้วจะให้ป้าปอนแกงให้กินใส่ใบอีเลิศ ผงนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง
ล้นนะไหม
เชิญน้อยแซมน้อยเบอร์ซึ่งจาโน่ค่ะ
ชอบไผ่ชอบมันจ้า พี่น้อง
ซีมนะไหมแก๊สซีมนะไหม
แล้วเอาเป็นเธอที่เขาซีม
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนี่แกงหอยบิดนะจ้าเนี่ย
แก้มที่ดัง เป็นบัตรเป็นใบไปมันจะจางจะแค่ว่องซีมหา
เออเข้มอยู่
อืม
เขาตีให้ได้ออกไปเอาบริแสบนำรู้สึกมือ
บ่
อันนี้ไทยบ่บ่งมาดิ
ซีม ซีมเลยให้ได้เสิร์ฟตื้มให้แล้วเสิร์ฟ
เอาสาวแก๊สซิมเอา
เอ้ย
เลยฮะ พงโน่ก็เสิร์ฟแล้วเครื่องซอส
ผงโน่กับเซอร์แล้วเครื่องซ้อนสามรอบแล้วผงโน่ค่ะ
อ่ะเธอก็เสิร์ฟบ่
<laughs> คิด
มึงก็เสิร์ฟกูก็เสิร์ฟอยู่แท้
เฮ็ดลีเฮ็ดหันมาพี่ซิมฮะ เป็นอะไร
เอาล่ะเขาจิติ
จาง จาง
ติเป็นอะไร
จางอยู่ซิมหน่อย
จะโอ้ยจางเลยไม่ได้แซ่บด้วยแกงหอย
อืม
เอาเกลือเสิร์ฟ
อืมเอา
เอาไปได้ต้มนี่เสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วไปได้
อืมขอโทษขออภัยจ้ะ
เสิร์ฟแล้วบอกเกลือ
ผงสโลน้ำปลายังไม่ได้ใส่
เป็นหวัดเป็นไอมดเฮือนมดซานอันยังอ่ะนะ
เฮ้อ
โอ้นึกว่าใส่อีกแหละผงนัวอีก
อารสดียังไม่ได้เสิร์ฟนะ
จะเริ่มเลยดี
ใส่เลย มันนัวน่ะ
อืม อืม
อย่าอย่าว่าเพอติเอาแซ่บกับหลาเลย
อย่าทา อย่าถามน้องได้ตัวเลอแซบละเซอร์หลดได้
แค่บ้านอันกินหลายได้
น่ะเออ
ใส่มะพักไหม
เนี่ยมันสุกพักเลิศบ่
อืม นั่นแหละ
สองคน
มันละจอยฮะแกงถึงหลาย
อืม เห็นบ่บ้า
เบิ่งมันโคตร
เสิร์ฟเป็นใบเลยเนาะ
บางพี่น้องโพดนะพวกบุบบุบบุบเอาใจเป็นใบรถล้าวขมดใบรถนะ
เสิร์ฟเป็นใบเลย
เอ้ามันน้อยๆอยู่เนาะ
โอ้ย
ทำไรฮีอันนี้เลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องแซ่บแซ่บอยากให้ได้กินเด้พวก
แซ่บ
หอมถ้วยถ้วยพวก
หอมเด้อ
อืมอืม
มันแดงหมูก็ตั้งแต่มันน่ะ
เสิร์ฟให้อีเลิศละซีมันก่อนเดี๋ยวอีเลิศ
เอาชิมอีก
ปิดแก๊สฮะแล้วจูบออกฮะ
โอ้ แต่เด้อแกหัวมันอยู่เด้อ
ปิดก็มีไปนี่ไม่ค่อยปิดทาง
จะซุกมีซุกบ่ซุก
ทุกและล่ะแต่จะหึงละ
เอาไปแกงเหิงซุก
เป็นอะไร
โน่ละพอละพอละพอ
อยู่บ่
อ่าพอแล้วพอแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า
ละ ปิดหูมันก่อนเด้อขับมาขับมาเปิดมาสิพลึบจนหน้าตา
โอ้ยน้ำนัวนี่นะพู
เห็นบ่กูอัน
เป็นอันนี้
คุณป้าแจ่มไปไหนมาทำไมสวยจังเลยวันนี้
เป็นนันหอมาค่ะไปผูกแขนผู้เฒ่าค่ะ
อ่าเบิ่งหนูเบิ่งหนูแยงเบิ่งหนู ลูกหลานแยงเบิ่งหนูป้า
อืมคนสวยนะคะ
เบิ่งคือสวยคืองามแท้
อืม
ลูกห้างลูกแต่งตั้งแต่สักโมงค่ะนี่
เออไม่ต้องแต่งค่ะสวยธรรมชาติ
ตื่นมาสวยเลย
จ้า
ป้าคนสวยได้มาเนี่ยค่ะป้าแจ่มคนสวยจ้าพี่น้อง
ตื่นมาก็สวยเลยค่ะไม่ได้แต่งค่ะ
ตื่นมาก็สวยเลยนะคะ
คนเหลือก็เสือคือโหลด
จ้า
เออ
<laughs> ใส่ตัวไหนก็งาม
อันนั้นแจ่มคืองามโอ้นั่นแจ่มงามตั้งนานแล้วดูกันว่าเป็นเข่าตู
แซ่บบอกคุณพี่คือซาวตำหลังหมูแท้ บ่เพิ่นกินแกงหอยพี่น้อง
ถามมักต้นนี่แซ่บน้ำลายเหยมือ
แกงผำอันนี้แกงผำ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้ว ลืมหิวข้าวแห้ง มาทายตอนอิ่ม ลืม
แกงหอยบิดนะคะ
แกงหอยบิดจ้า
เลเลยแต่ไล่โทษแบบนี้นะ
เรือจะไล่เธอด้วย
เลยแต่ไล่โทษมันอีก
หิวข้าวแห้งมาปุ๊บปับปุ๊บปับเลย คุณยายขายอะไรคะ
ไปผำค่ะ
เอ้า เมื่อกี้ฮั่นบ่คือยังใส่ชุดสวยอยู่บัดนี้ไปสิไปทางใดคะ
ใส่ชุดไปดำนาแล้วค่ะ
ไปสิไปดำนาบัดนี้ป้า
ไปเมิดบ้านบ่
มื้อแต่ละมื้อนี่สัก
ไม่ได้เมิดบ้านแล้ว
แต่ละมื้อนี่เปลี่ยนสักชุดครับ คุณป้าแจ่มคนสวย
โอ้ชุดตื่นนอนแล้วก็ชุดไปอบุญแล้วก็ชุดไปทำงาน
ต้นไปหักมาลำไย
บ่คือสาวญ้อได้สาวญ้อชุด
ถ้าเอามาลำไยไปสู้เขากินนะลกล้าหา
ชุดเที่ยวชุดนอนชุดทำงานน่ะชุดเดียวกัน
ตะวัด
เพิ่นได้ผำพี่น้องไปฝากอันพี่น้องทางนาอ่างเด้อนี่นี่นี่ผำ
มาลำไยไปสู้เขากิน
อันนี้เขาเรียกผำนะคะ พี่น้อง
โอ้ คอลลาฟิลชั้นเลิศ
นี่คอลพิวชันเลอร์ได้มี
เอิญกูยังแพงอยู่บ่มะม่วงไปเฮาตู้เย็นไว้
มีประโยชน์มาก นี่พี่น้อง
มันอิดน้ำละละงาม
เพิ่นเออ
เฮาตู้เย็นไว้
เพิ่นเอามาเมื่อวานนี่ทีแรกเพิ่นนัดสาวญ้อว่าเพิ่นสิพาไปซ่อนผำพี่น้อง
มันอิดน้
เพิ่นไปเอาปะ
งามแต่แท้เนาะ
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดบุญเพิ่นก็เลยไปเอาปะ
แรงกันยังเลยได้กินอีของกันได้ถ้วยนะ
ำอืม
นี่
อันนั้นก็ยัง
อันนี้คือผำนะคะ
เห็นแบบมันมัน
แกงหอยแล้วก็ยัง
พอพอน้ำมันอิดแล้ว
อืม
แต่วัดเราว่าคือจางไม่แนว
มันสิงามไปเลยมันมัน
อ๋อเนาะ
จางได้จังไดกูจำน้ำมันคือเค็ม
ตอนมันมีอิดน้ำกับมันอิดน้ำมันสิมีคือกันนะครับ
เออ เออ
สดน้ำมันเพิ่นก็จังโน่ว่าสิเพิ่น
อันนี้มีประโยชน์มากที่สุดเลยพี่น้องนี่
สงสัยบรรณาตาเสียเอาถุง
อืมนี่
อีแม่แล้วว่ากู
แกง
เอามาแล้ว
คือบริกินจังโดน
เพิ่นเสียไปแกงเพิ่นเสียไปฝากพี่ฝากน้องบ้านนาอ่างจ้า
บัดตักเอา นั่นมันแน่ว่าหวานเอาไว้ให้มันมันไปนะโก
คุณป้าแจ่มเอามาฝากนะคะ
มันมาบริการอย่างเวเอาไปเลยเดี๋ยวตักไข่
นี่ขายแทนน้องป้าแจ่มเนี่ย
เจียวไข่แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิ
ยังอีกเยอะไหมว่าป้าแจ่มที่สระป้าแจ่มนะ
สตวัต
ภาษาสายตะวัดตะวัดที่โดนต่อยวันนั้นใช่ไหม
เออสตวัตที่โดนต่อต่อยวันนั้นแหละ
โอ้
สตวัต
ลบมาแล้วบ่ไปดิ
อาทิตย์ก่อนก็ได้กิน
ยายแจ่มยายแจ่มเป็นคนไปซ้อน
มาอาทิตย์นี้ก็ได้กินแซ่บ
ยายแจ่มเป็นคนไปซ้อนสตวัต
อืม
นะ
เฮ็ดอะไรเอา
ไปซ้อนเอาโอ้ไม่ได้เอาคู่มือไม่ได้เอาเครื่องมือมาให้ดูเครื่องมือซ้อนผำ
เอาพี่สังเอาพี่สังซ้อน มันเป็นอะไรเป็นตะแกรงเป็นไปเลย
โอ้ยมันก็ว่ามันเปลี่ยนแล้วเนาะ
กระดงแล้วก็ยิบผ้าขาวสื่อ
มีผ้าขาวเสือกุล
อืม อืม
แล้วก็ซ้อนไปมันก็ผ่านผ้าขาวนั่นแล้วลง
โอ้ผมไปถือ
อ
ไป
มาเฮรีวิวสิอันกระบะอันกระดงซ้อนผ้าผ้าผ้าอยู่ได้กี่
ื ม
ผ่านผ่าน
แต่มันหุ้งเดียวเลย
มันก็ไม่ได้มีขี้เหงื่อบ่ตองบ่
อัน นี่คือนี่แหละเนี่ย
ไม่มันไม่ออกไงมันก็ใส่ตะแกรงแย่งเขียวนะ
บ่ เออ
แย่งล้านเท่านะเอามาเอามาเย็บใส่กระด้งเข่งน้อยนะ
เออ เออ
แล้วก็เอามันก็หลอดลงไปหันเม็ดพามเนี่ยสิหลอดอันตาแย่งเขียวนะลง
เออ เออ
ในถุงผ้า
เออ เออ
แล้วก็เอามาล้าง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 ต้องล้างให้สะอาดเอาถุงผ้ามาล้าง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 จนกว่าน้ำจะใสแล้วค่อยเอามากิน
ต้องล้างน้ำให้สะอาดเนาะ เออ อืม มันอยู่อันอันเนื้อผิวน้ำไปเด้เนาะอันนี้เนาะโอเคโอเค
เนื้อผิวน้ำมันมันอยู่เหมือนมันอยู่เหมือนโจบมันอยู่เหมือนอันพวกแหนนะนะ
อ๋อ เนี่ย
แหนแดงอยู่คล้ายๆแหน
อืม
หน้าดู
แดง
น้อง
แบบคือน้ำดำดำน้ำ
น้องก็ น้องคน
ไม่
สกปรกแบบนี้ไม่
แก่น
อยู่มันต้องอยู่น้ำ
อยู่
ยิ้มผ้า
สะอาด
อ๋อเป็นน้ำนิ่งหรือน้ำไหลน้ำ
น้ำนิ่งน้ำนิ่งถ้าน้ำ
ข้างหน้าโดงเขาแต่วัด
อืม
ไหลก็ไปกับน้ำหมด
อันนี้ค่ะ
โอ้
ผู้หญิงต้องสะอาดผู้หญิงลงไปพุทธผู้หญิงมีประจำเดือนผำจะตาย
ทุงนี่นะทุงติด เอาตะวีไป
อืม
ผำจะไม่อยู่
อืม
ไปฉี่ใส่ผำก็ไม่อยู่ถ้า
มันเป็นหรือต้นมัน
จ้ะ
ลงหนองแล้วปวดฉี่ต้องขึ้นมาจะไปฉี่ใส่น้ำคือผำจะตายผำรัก
ค่าบ่
อืม
สะอาด
อืมเป็นพืชที่รักสะอาดมาก
ใช่รักสะอาด
เออ
ไปทมน้ำลายไปลงกระตา
ใส่ใส่แป้งใส่น้ำหงน้ำหอมลงไปนี่ได้ได้แนะทาปงทาแป้งใส่น้ำหงน้ำหอมลงไปนี่
มันก็อาจจะตายเพราะว่าฉันไม่เคยแต่งตัวไปสักทีเพราะว่าคนไปซ้อนผำไม่เคยทาน้ำหอมไปสักที
<laughs>
มันก็น่าจะตายหรือว่ามันอาจจะชอบกินธรรมชาติ
เนาะเออ
เคล็ดลับก็จะแค่ขี้ตาหน้ามีละ
อ่าฮะ
เออเคล็ดลับของแก้ขี้ตาหน้ามีล้างขี้ตามีละ
ลูกบนนอนไปเลย
ไปตักพัง
ลูกจะมานอนหลับไปเคล็ดลับเพิ่นลูกจะมานอนหลับไปเลย
เออ
คนกินหมดตำบล
อืม
สะอันนี้เหรอ
ไปโถหมดหลาย
สะสะตะวัดเนี่ยฮะ
เออไปโถประเทศแล้วไปหมดอำเภอหมดเตาง่อยไปก็ไปหลาย
บอ อืม ทางขายทางกินทางเอาไปฝะบอ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายคือแบ่งปัน
อ๋อมีแต่แบ่งปันเพิ่นไม่ได้เคยเอาไปขายเนาะ
ไม่ได้ขายแบ่งปันื
อ ม เออเออเอออันนี้สิอันถุงซองถุงนี้ฮอตเตาฮอตอย่างนะฮอตหน้าอ่างผู้ใดพี่น้อง
เขาขายกิโลนึงเยอะนะนี่เป็นร้อยพอดี
สิ โอ้ยแม่นได้อยู่บ่ร้อยป้าแจ่ม
โลละห้า
โอ้ย
ตลาดโลละห้าสิบนะเขาไม่ขายแล้วนะเขา
จาน แม่นบ่ อันนี้ถุงนึงเนี่ยสิสักกิโลเนี่ย
อืม
โลกว่า
แต่ในตลาดนัดมันมีแล้วแหละ
บ่มีบ่เห็นบ่เห็นเฮิงเฮิงจังเห็น ในตลาดนัดเฮา
เขาบอกว่าผำเลี้ยงตลาดมาจาก
เลี้ยงได้ด้วยเหรอ
ได้เลี้ยงใส่
เหรอ
มันก็ต้องมันก็ต้องมันก็อุณหภูมิน้ำก็ต้องได้
เลี้ยงก็ต้องเป็นน้ำสะอาดเนาะ
คือน้ำสะอาดก็ว่าเขาเลี้ยงใส่ท่อวะ
เขาก็มีหูว่าเขาเลี้ยงได้หรือไม่ได้เลี้ยงเสือทอก็ต้องอุณหภูมิน้ำก็ต้องได้แล้วข้าก็เสียฝนเทมเสือมันอันน้ำพุหนะ
เออ เออ
นี่มองได้เลี้ยงมันว่าความมันต้องออก
เออนี่เราได้มองว่าเป็นตู้เป็นใต้อย่าพามดง
บ่
เราอุ้มอ่างน้ำเน้นได้
จับมาตายห่า
ตายมันสลายตัวเอง น้ำแล้วน้ำสีเน่าก็มีแม่
ถ้ามันตายนี่บ่แม่นว่ามันเน่าเนาะมันมันสิหายไปแบบนี้มันบ่
เออมันจะหายไปเลยแบบนี้
เอ
เอาเสื้อกับบ้านรถเลยเนาะ
อ
เขาก็แปลกเอาเวลาว่าผำหายทำไมน้ำไม่เน่าเขาก็คิดว่ามันจะหาย
เออ
มันชุกอยู่วะ
ไปเลย
เออเฮาก็นึกว่าน้ำสิแบบดำเน่าเหม็นบ่แม่นเนาะ
มันเป็นอาหารทิพย์เนาะมันก็เลยไปแบบทิพย์หรือเปล่านะ
เออ
มันล้นปุงปังปุงปัง
คิดแบบนี้ฮะนะ
เออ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 
เพราะว่าเป็นอาหารทิพย์แบบนี้มันก็มันข้ามจำจากก็ไปเลยแบบเนี้ยมันไม่ได้ทิ้งทิ้งไม่ได้ทิ้งร่องรอยไปให้ไร
จ้ะ เออ บ่ได้ทิ้งทิ้งร่องรอยเลยเนาะ
นี่เวลามันก็ไปนะ
เออ
เจ้าจะไปละแปนเนาะ
ป้า
เออไปละแปนเห็นน้ำใสจังนิ่งคือเก่ามีแม่ได้ว่าสิน้ำสีหนาวพามมีแม่อีได้
เออเออเออ
บ้าน้ำเหนียวมันจ้วง
หายไปเลย
บ่ได้แม่นคือเทามันบ่เทามันยังเน่าตายเนาะ
เออถ้าเท่ายังหนาวอีเธอน้ำหนาวยังยังไอเห็นขาดด้วยดินอันนี้ไม่มีเลยไหนหายไปเลย
อืม อืมไม่มีเลยหายก็คือหายไปเลย
หายไปเลยหายคือหายไปเลย
อืม กลับถึงบ้านแล้วค่ะ แต่สิฮอดเฮือนกับมืดค้ำพี่น้อง ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าสองอาทิตย์นี้สิเดินทางเยี่ยม อ่านคนป่วย ตลอดเลย ไปเยี่ยมไปยามคนป่วยจนติดอันวัดกับคนป่วยมาเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ก่อนนะไปอันไปเยา ไปอันเพิ่นเอาเอาอันพี่หมอมาเยา พี่สาวป้าปอดนั่นแหละค่ะพี่สาวคนที่สอง เนาะ กระจดติดวัด ติดไข้มานำเพิ่น เที่ยวไปดูโพสต์บ่ <laughs> อาทิตย์นี้ไปเยี่ยมป้านางนะคะเพิ่นไม่สบาย ไม่สบายหนักแล้วพี่น้องเอ๋ยอาการหนักแล้วล่ะ เนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิป สงสารเพื่อนพี่น้องนอนคดกระจอดอยู่ เพื่อนไม่สบาย เนาะ ไป เยี่ยมไปคอย สมัย สาวญ้อยัง ยังน้อยยังเป็นอันสาวไปทำงานกรุงเทพนะ กับเพิ่นหั่นละเบิ่งแยงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงสาวญ้อสาวญ้อเนาะเพราะว่า น้องชาย น้องชายเพิ่นนะทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ไปอยู่ไปอยู่ด้วยกันเพิ่นไปเลี้ยงหลานไปเลี้ยงหลานไปเลี้ยงอันลูกน้องชาย สาวญ้อก็ไปอาศัยอยู่กับเพิ่นสมัยอยู่กรุงเทพ อันนี้คือมาเล่าปั่นพี่น้องฟังเนาะ เวลาเพิ่นบ่สบายกะ อยากไปเยี่ยมไปคอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นเป็นแฮง เพิ่นเป็นแฮง จ้อยจ้อยสาวญ้อเลยอีโตนขวัญอีโตนเพิ่น อืม อันเห็นหน้าพี่น้องญาติพี่น้องไปเพิ่นก็ดีใจเด้พี่น้องเอ้ยเนาะคนบ่สบายเนาะเจ็บไข้ได้โซมาพี่น้องไปเยี่ยมกะ มีแฮงอะดีใจเด้พี่น้องอืม เห็นหน้าเห็นหน้าเอ้ยหน้าน้องเนาะญาติหน้าญาติ เพิ่นก็ ดีใจนะ คนไข้เนาะเพิ่นก็มีกำลังใจนะ เพิ่นเจ็บหนักเจ็บหนาส่ำใดกะ ให้กำลังใจกันพี่น้อง อันมื้อนี้ก็สาวญ้อมาฮอดเฮือนก็ทำกับข้าวเนี่ยจะผัดคะน้า คะน้าปลากระป๋องนะพี่น้องเนาะ จนค่ำจนมืด จะได้เฮ็ดกับข้าวก่อนนะคะพี่น้อง มารายงานตัวนะคะถึงบ้านแล้ว ถึงงานบ้านโดยปลอดภัยนะจ๊ะ ก็สิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเผื่อค่ำเผื่อมืด เผื่อเกลืองัวเนาะเผื่อลูกมากะ ซอยลูกชายเกลืองัว ก็มาเฮ็ดกับข้าวต่อ ที่จริงกะ อัน บ่อยากเว้าแหละอย่าเพิ่นน้อยใจยันเพิ่นนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มาเว้าให้ฟัง มาเว้าให้พี่น้องฟังเล็กๆน้อยๆรายละเอียดลึกๆกะ เราก็ไม่พูดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเป็นอะไร เพราะว่าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี สาวญ้ออยู่ <laughs> จ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆเด้อป้านางเด้อ อาจ้า วันนี้สาวญ้อกะจะได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้ทำกับข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปยาวแล้ว รู้สึกว่าจะยาวแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ จ้า เกิดเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปสาวญ้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า จ้าสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ